สวัสดีครับผมปูนศิรพัฒน์หวังยืนยงครูฝึกประจำสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า วันนี้ผมและทีมงานมีท่าทางการขับขี่รถจักรยานยนต์มาฝากกันเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป
สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับตีวินัยกาวีครูฝึกประจำสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีท่าทางการขับขี่นะครับที่จะทำให้พวกพี่สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและถูกต้องมาแนะนำกันครับ สายตามองตรงไปข้างหน้าไม่ก้มหรือเงยจนเกินไปนะครับหัวไหล่นะครับผ่อนคลายไม่เกร็งนะครับขี่รถไม่ยกไหล่นะครับข้อศอกนะครับงอนะครับเล็กน้อยเพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยวรถนะครับแขนเราจะได้ไม่ตึงเกินไปนะครับเราจะได้เลี้ยวรถได้อย่างกระชับมือนะครับจับแฮนด์โดยให้หัวแม่มือของเราอยู่ที่ใต้ปลอกแฮนด์นะครับไม่ควรที่จะนำมาวางไว้บนสวิตช์ไฟหรือกระจกนะครับสะโพกนะครับขยับเดินหน้าหรือถอยหลังได้เล็กน้อยนะครับขึ้นอยู่กับสรีระของผู้ขับขี่นะครับพยายามนั่งให้เรานั่งแล้วขับขี่ได้สบายมากที่สุดนะครับหัวเข่านะครับให้หนีบไปกับตัวรถนะครับเพราะถ้าหัวเข่าเราหนีบอยู่กับตัวรถนะครับจะทำให้เราสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นปลายเท้าก็ควรที่จะวางบนคันเบรกคันเกียร์นะครับพร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลานะครับ สำหรับนี้ก็คือท่าทางการขับขี่นะครับที่จะทำให้พวกพี่ๆขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่าทางการขับขี่ไม่มีผิดนะครับแต่ท่าไหนที่ทำให้พวกพี่ขี่แล้วปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการจะขับขี่ใหม่หรือท่านที่ขับขี่ประจำอยู่แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ฝึกสอนที่จัดทำคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับส่วนตัวผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่าทางในการขับขี่นะฮะหากใครสนใจที่อยากจะอบรมกับทางเราสามารถติดต่อเข้ามาได้ 3 ช่องทางเลยคือ 1 เว็บไซต์ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ 2 Facebook YRA Thailand 3 ไลน์แอดของเรา YRA Thailand ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ